สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาติดตามสวนของพ่ออาสงครามนะคะ หรือว่าพ่อสมบัตินะคะที่สวนทุเรียนนะคะ ที่หนูดูแลไปแล้วประมาณครบรอบก็คือหนึ่งเดือนพอดีนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าใครเคยเห็นคลิปตั้งแต่แรก ๆ ที่หนูมารักษานะคะ จนปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวนี้แตกยอดแล้วก็เป็นพุ่มสวยด้วยนะคะ ก็ภูมิใจนะคะที่เราทำได้วันนี้ครบรอบหนึ่งเดือนพอดีนะคะ คุณพ่อก็เลยบอกว่าให้มาช่วย ลดสารอีกรอบนึงหน่อยนะคะ วันนี้หนูก็เลยจะมาทำการลดสารนะคะ อีกรอบนึงให้คุณพ่อนะคะ ครบหนึ่งเดือนพอดีนะคะ จากต้นแห้งๆไม่มียอดตอนนี้แตกนะคะ แล้วก็เป็นพุ่มสวยนะคะ อันนี้เกษตรกรท่านไหนนะคะ ที่สนใจในสารโพแทสเซียม หรือว่าโปรตีนของเรานะคะ ในตรงนี้ก็สามารถทักมาได้นะคะ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม แปด นะคะ พอดีวันนี้นะคะ หนูจะมาทำให้คุณพ่ออีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้คุณพ่อเข้าไปในบ้านอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมนะคะว่าที่เราทำไปนะคะ มันแตกยอดขึ้นมาเป็นใบขึ้นมาเขียวอย่างนี้นะคะ มันเป็นผลงานของสารเรานะคะ แล้วที่สำคัญก็คือวันนี้ก็จะมาซ้ำให้คุณพ่ออีกรอบหนึ่งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยนะคะ ช่องทางมนรักส้มตำเกษตรก้าวหน้า ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม แปด นะคะ ในวันนี้นะคะ ถ้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ในสารของเราหรือว่าตัวกันเชื้อรานะคะ มันจะมีอยู่สองแบบนะคะ ก็ทักเข้ามาหาได้นะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ปรึกษาได้ตลอดเวลานะคะ แล้วที่สำคัญก็คือสารของเรานะคะ ปลอดสารพิษนะคะ ไม่มีสารเคมีปนเปื้อนแน่นอนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ว่าที่เราลดไปนะคะสองอาทิตย์ที่ผ่านมาสามอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ มันเป็นยังไงบ้าง แต่ต้นนี้นะคะ ต้นที่ไม่เคยมีใบเลย ถ้าใครเห็นคลิปแรกๆนะคะ ก็จะรู้ว่ากิ่งก้านนี่แห้งลงมาเลยค่ะ แล้วก็คุณพ่อเนี่ยค่ะรอยรอยแกตัดเนี่ยค่ะ รอยตัดนะคะ ขึ้นมาใหม่หมดเลย แล้วก็สวยด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือ หนูก็ภูมิใจนะคะ ที่ทำให้สวนของคุณพ่อนะคะ สมบัติหรือว่าพ่อสงครามนะคะ ทั้งๆที่คุณพ่อเป็นเจ้าของร้านปุ๋ยร้านยานะคะ แต่ก็ยังใช้ของเราก็ภูมิใจมากนะคะ ที่พ่อเปิดใจใช้ของหนูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ